สวัสดีค่ะพบกับน้องอายนะคะ วันนี้นะคะน้องอายนะคะ อยู่ที่มิตซูบิชิเตชะอัมพรราชบุรีค่ะ วันนี้นะคะน้องอายพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมรถอีโคคาร์ค่ะ ที่ตอนนี้นะคะได้รับกระแสดีมาก แล้วก็ยังเป็นเจ้าที่ยังคงความปลอดภัยและยังคงความประหยัดน้ำมันได้มากที่สุดนะคะ วันนี้นะคะน้องอายก็อยู่กับเจ้ามิตซูบิชิ Mirage ตัวนี้ค่ะ แล้วก็มิตซูบิชิ Attrage ตัวนี้นะคะ วันนี้นะคะน้องไอจะมาบอกแคมเปญสุดพิเศษสำหรับลูกค้าคนพิเศษของน้องไอค่ะ วันนี้นะคะน้องไอจัดแคมเปญจุกๆไปเลยค่ะ แคมเปญแรกนะคะของมิตซูบิชิ Mirage ตัวนี้นะคะ น้องไอจัดแคมเปญเอาใจคุณลูกค้า 2 แคมเปญค่ะ แคมเปญแรกนะคะ คุณลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง 9,900 บาท ผ่อนเดือนละ 6,500 กว่าบาทเท่านั้น แคมเปญที่ 2 ค่ะ น้องไอเอาใจนะคะ คุณลูกค้าที่กำลังเก็บเงินก้อนนะคะ ไว้ ใช้สอยในชีวิตประจำวันนะคะ น้องไอให้ลูกค้าฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ใช้เงินออกรถฟรีดาวน์นะคะผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้น ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อเซลล์น้องไอได้เลยค่ะ มาดู Mitsubishi Attrage ตัวนี้ค่ะ Mitsubishi Attrage ตัวนี้นะคะ น้องไอคุณลูกค้าฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ลูกค้าผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ มีเงินนะคะ เพิ่มเงินขึ้นไปนะคะ Mitsubishi Attrage ตัวนี้ก็จะผ่อนเดือนละ 6,900 กว่าบาทเท่านั้น ถ้าคุณลูกค้านะคะ สนใจเป็นแคมเปญไหน โปรโมชั่นไหนนะคะ ติดต่อเซลล์น้องอายได้นะคะ ถ้าคุณลูกค้านะคะ คิดถึงรถมิตซูป้ายแดงนะคะ น้องอายบอกเลยค่ะ ต้องคิดถึงมิตซูบิชิเตชะอัมพรราชบุรีค่ะ เพราะของเรานะคะมีทั้งศูนย์บริการนะคะ ที่รองรับคุณลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญดีๆ ของฝ่ายขายหรือจะเป็นในเรื่องของ maintenance ของคุณลูกค้านะคะมิตซูบิชิเตชะอัมพรยินดีให้บริการคุณลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะน้องไอขอฝากแคมเปญดีๆ ขอฝากรถใหม่แล้วก็ถ้าคุณลูกค้ากำลังมองหารถใหม่ป้ายแดงน้องไอขอฝากมิตซูบิชิเตชะอัมพรราชบุรีไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกในการเลือกซื้อรถคันใหม่ของคุณลูกค้าด้วยนะคะ วันนี้น้องไอไปแล้วค่ะ แล้วพบกันที่โชว์รูมค่ะ สวัสดีค่ะ